สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แจนก็จะมาสอนถัก crochet นะคะ เริ่มตั้งแต่การถักโซ่นะคะ สัญลักษณ์ที่มักจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็มีการถักสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ ในท้ายคลิปเนาะ อันนี้แจนก็สรุปมาให้นะคะ ที่แจนคิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ ในการถัก crochet ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เริ่มที่การถักโซ่เลยนะคะ เป็นพื้นฐานของการถัก crochet เลยนะคะ แจนจะใช้มือซ้ายนะคะ หรือมือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยในการพันไหมแบบนี้นะคะ เพื่อยึดไว้เนาะ แล้วก็ข้างขวาก็จับเข็มถักแบบนี้นะคะ โดยเริ่มจากการพันหัวเข็มสองรอบแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางของมือซ้ายนะคะ ช่วยจับไหมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะพันไหมนะคะ ควักไหม แล้วก็ลอดห่วงแบบนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถดูคลิปตามไปด้วย แล้วก็ถักตามไปด้วยก็ได้นะคะ จะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ ในการลอดห่วงหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะนับเป็นหนึ่งโซ่นะคะ ทุกคน อย่างอันนี้ก็ได้สองโซ่ สามโซ่นะคะ เราก็เวลาเราจะถักชิ้นงานก็คอยนับแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ ทุกคนลองฝึกเริ่มตั้งแต่การถักโซ่นะคะ ฝึกถักไปเรื่อยๆให้คล่องมือนะคะ ค่อยไปเริ่มการถักสัญลักษณ์แบบต่างๆก็ได้นะคะสำหรับการถัก X หรือ Single Crochet นะคะ ก็คือการควักไหมธรรมดานะคะ คือควักเข็มเข้าไปในโซ่หลักถัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาจะได้สองห่วง แล้วก็ปลดหมดค่ะ ก็คือดึงลอดทั้งสองห่วง อีกครั้งนะคะ ควักเข็มเข้าไปในโซ่ ดึงไหมขึ้นมา จะได้สองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมลอดทั้งสองห่วงแบบนี้นะคะ ทุกคนลองทำตามไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆจะชินมือแล้วก็คล่องมากขึ้นนะคะ การถัก X ก็จะได้ใช้บ่อยๆในการถัก crochet ถักไหมพรมทั่วไปเลยนะคะ ทุกคน น้องก็จะมีแบบลักษณะสั้นๆแบบนี้นะคะ แต่เนื้อจะค่อนข้างแน่นเนาะ แล้วก็จะเป็นการถักแบบหนึ่งหลักต่อหนึ่งโซ่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถัก V นะคะ ทุกคนก็คือควักธรรมดาสองครั้งในหลักเดียวนะคะ ตามชื่อเลยมันก็คือการถัก X นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าควักซ้ำในโซ่เดิมนะคะ สองครั้งก็คือ สอง เอ็กซ์ นะคะ ในโซ่เดียวกันเรียกว่า V นั่นเองค่ะ ก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นโค้งๆนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเพิ่มหลักให้กับชิ้นงานนะคะ แล้วก็การถักวงกลมค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ V ในการถักวงกลมนั่นเองนะคะ น้องเลยมีลักษณะเป็นแบบโค้งๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถัก F หรือพอหนึ่งคอนะคะ ก็คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลดทีละสองห่วงนะคะ แบบนี้เนาะ คือการพันหัวเข็ม ควักเข็มลงไปที่โซ่หลักถัดไปนะคะ ดึงไหมขึ้นมาจะได้สามห่วงแบบนี้ แล้วก็ปลดทีละสองห่วงค่ะ ทีละสองห่วงสองรอบนะคะ พันหัวเข็ม ควักไหมขึ้นมาได้สามห่วง ปลดสอง ปลดสอง แบบนี้นะคะ ทุกคนลองถักไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆฝึกเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะ การถัก F ก็จะมีความกว้างมากกว่าการถัก X เล็กน้อยนะคะ อันนี้แจนก็ลองเทียบให้ดู แล้วก็อันนี้ขอแวะคั่นด้วยการต่อไหมนิดนึงนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบไหมหมดก็ให้เริ่มต่อตั้งแต่ตอนไหมใกล้จะหมดนะคะ แล้วก็ถักทับไหมเก่าไปได้เลยนะคะ ใช้ไหมม้วนใหม่แบบนี้นะคะ สีเขียวเนาะ ถัก F อันนี้จะเป็นลาย F นะคะ ก็คือถัก ซ้ำแบบนี้ไปได้เลยนะคะ ตัวไหมที่ใกล้หมดนะคะ เราก็เก็บไหม ปลายไหมอะค่ะไว้ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ถักทับไปเลยนะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็คือการถักทีค่ะ การถักทีก็จะคล้ายๆกับการถัก F เลยนะคะ ก็คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้แจนนับไปสามโซ่นะคะ แล้วก็ถักลงตรงโซ่ที่สามนะคะ ดึงขึ้นมาได้สามห่วงแบบนี้ แล้วก็ปลดหมดทั้งสามห่วงเลยค่ะ ดึงไหมลอดทั้งสามห่วงเลยนะคะ พันหัวเข็ม ควักไหมขึ้นมาสามห่วง แล้วก็ ดึงไหมลอดทั้งสามห่วงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เรียกว่าการถักทีค่ะ ก็คือจะปลดหมดทั้งสามห่วงแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะชิ้นงานก็จะแน่นค่อนข้างแน่นกว่าการถัก F นะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวของแจนนะคะ เดี๋ยวแจนจะใช้ชิ้นนี้ในการสอนถักสี่เหลี่ยมเลยนะคะทุกคนก็คือถักลายทีทั้งแผ่นเลยนะคะ ระหว่างถักก็นับไปด้วยนะคะทุกคนว่าได้กี่หลักแล้วเนาะ อันนี้แจนก็ถักมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ จะให้ดูตอน เอ่อหลักสุดท้ายของชิ้นงานนะคะ ก็คือถักทีเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้แล้วก็ปิดด้วยหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะ ขึ้นโซ่สองนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มแทงลงที่หลักถัดไปนะคะ ควักไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดสามห่วงก็คือถักทีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะนับเป็นสองหลักนะคะ ก็เท่านี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ถักที ยาวไปเรื่อยๆนะคะ อ่า อันนี้ก็หลักสุดท้ายนะคะ ก็ถักทีเหมือนเดิม แล้วก็ปิดด้วยหนึ่งโซ่นะคะ จากนั้นก็พลิกชิ้นงาน ขึ้นโซ่สอง แล้วก็ถักทีลงหลักถัดไปนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ระหว่างถักก็แนะนำให้ถักไปแล้วก็นับหลักไปด้วยนะคะ ทุกคน ชิ้นงานของเราจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ จะได้เป็นสี่เหลี่ยมตรงๆสวยๆนะคะ ตอนปิดชิ้นงานนะคะ ทุกคนก็ถักทีหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็ปิดด้วยหนึ่งโซ่แบบนี้นะคะ ความยาวก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะคะ ว่าอยากได้สี่เหลี่ยมกว้างยาวประมาณไหนก็ลองวัดเอาได้เลยนะคะ อันนี้ก็แจนก็จะตัดไหมเลยนะคะ แล้วก็ดึงเข็มออกแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นอันจบชิ้นงานของเรานะคะ ก็จะได้สี่เหลี่ยม หน้าตาประมาณนี้เลย